รายการ OIC เป็นรายการทั่วไป เจอกับพวกเรา NOLOGO ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ OIC นะครับท่านผู้ชมครับ ผมเต็ปกีรติสิริสุทธิพัฒนาครับผม
ครับ ผมพุทธพุทธิชัยเกษตรศิลป์ครับน้องใหม่ครับ
ครับผมพลครับสิริพลสิรินินากุลกลับมาเหมือนเดิมแล้วครับ
โอ้ย
หายหน้าหายตาไปนานเลย
ทิ้งให้พี่ใหญ่แล้วก็น้องน้องใหม่ทำงานกันขมักเขม้นเลย
ใช่
โอ้โหนี่ต้องเคลียร์
ตลอดเดือน
ครับ
ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าน้องๆหลายคนถามมาพี่พลหายไปไหน
ไม่ได้หายไปไหนครับไป หาประสบการณ์นิดนึงครับ
ครับ
หาวัตถุดิบใหม่ๆไปดูนู่นดูนี่ครับได้ไปดูคอนเสิร์ตด้วยนะครับก็ดีครับได้ไปเจอแฟนรายการด้วยมีคนรู้จักรายการเราด้วยนะครับซานฟรานโอ้โหไม่น่าเชื่อ
แล้ว
ที่อเมริกาเนี่ยนะครับพี่
ใช่นะครับขอบคุณคนไทยที่อยู่ที่นู่นน่ารักมากโดยเฉพาะวันหลังๆนี่ มีความสุขมากครับแล้วก็
นะฮะก็เรียกว่าไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์
มาหาวัตถุดิบครับพร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับแล้วก็
อ่า แต่ตอนนี้กลับมาทำงานเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วนะครับไม่ได้มาตัวเปล่าด้วยนะครับวันนี้นัดแขกรับเชิญไว้วงหนึ่ง
อุ้ยฟิตฟิตฟิต
ฟิตมากฟิตมากนะครับนัดไว้แล้วก็เป็นแนวที่แบบว่ากำลัง
ฟิตเลย ฟิตเลย
วัยรุ่นอยู่เลยตอนนี้พี่แล้วก็เป็นวงที่น่าสนใจด้วย
แนวผมแนวผมเลย
แนวพุทธเลยนะฮะ
ใช่วัยรุ่นฮะ
นะครับ
เขาบอกว่าเป็นแนวร็อกโทนิกด้วย
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงเดี๋ยวเราได้รู้กันแน่นอนแต่ว่าผมดูทีวีอยู่บ้านพี่เหงามากแล้วก็เปิด
ใช่ ครับ
OIC ดูแล้วก็เห็นสิ่งแปลกใหม่ที่เกิดขึ้น
ครับ
คือมีการแข่งขันมีการท้าดวลเกมอะไรกันนะครับ
อ้าว
อ๋อไอ้ยังไม่เคยโดนยังไม่เคย
ครับ
ยังเลยในฐานะที่ผมเป็นรุ่นพี่และอยู่มานานกว่าคน
โดน
ยังไงพี่
พุทธลุยลุยพุทธลุยเลยเนาะ
ผมอ่ะ
ลุย
ไหนมาโยนกันอย่างนี้
แมนแมนมากคือพี่เขากลัวไงต้องเข้าใจเรากลัวเปล่าอ่ะ
เฮ้ยแต่เล่นเล่นมาหลายเกมแล้วประสบการณ์ปึกไม่เคยกลัวอยู่แล้ว
กลัวปะล่ะ อย่างนี้ดีกว่าถ้าใครแพ้นะครับถือว่าต้องดูแลแขกรับเชิญที่ผมพามาในวันนี้โอเคไหม
แต่ผมอาจจะไม่ใช่ผู้แพ้ก็ได้
ครับผม
อ๋อต้องคอยลุ้นกันนะครับงั้นขอ jingle ขึ้นมาเลยครับ
ช่วงวีเจซ่าซิสเทมมาท้าดวล
สนับสนุนโดย ใหม่ ยาสีฟันซิสเ e ม่า2รสชาติล่าสุด สตรอเบอรี่บานาน่าและแฮปปี้เบอร์รี่
ได้ไหมพี่
โจทย์ก็คือ จงบอกชื่อศิลปินกลุ่มไทยหรือเทศก็ได้ให้ได้มากที่สุด
ครับ ครับ โอ้ยขนม
อ้าวถ้าพร้อมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครเริ่มก่อนอ่ะ
ให้น้องพุทธเริ่มก่อนเลย
คุณเริ่มก่อน
ได้เลย
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
โนวาเทียครับ
โปเตโต้ครับ
ชินชินวุฒิ
บอดี้สแลมครับ
ซิสเทมาครับ
ออกแล้ว
โนโลโก้ครับ
โดโลโก้
บิ๊กแอด
บิ๊กแอร์ครับ
คอบาสตาชิปครับ
ผ่านไป20 20 วิ
เร็วครับ
ซิสเทมา
เรโทรสเปกครับ
นี่ตัวเซโอ้โห
ไอซ์ลันยู
ไอ้สลันยูมันกลุ่มตรงไหน
สเปกครับ
มันเป็นกลุ่มตรงไหน
ซิสเทมา
เหลือ9วิ
อีโบลาครับ
อีโบลา
อ่า
6 วิ 5 4 3
ซิสเทมา
บิ๊กแอดครับ
บิ๊กแอดซ้อมครับ
พี่แจ๊ดไปแล้ว
อ๋อ
โอ้หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้นี่เห็นกันเต็มๆเลยนะครับว่าใครชนะอันนี้รู้อยู่แล้วแกซิสเทมาบ่อยมากนะพุทธนะ
ครับ ครับ
แล้วไอซ์สลันยู
ไม่แล้วชินวุฒิอะไรอ่ะ
เป็นศิลปินกลุ่มตรงไหนอะ
นึกไม่ออกไง
ครับ
มันโลกซะแล้วโลกซะแล้ว
นี่คือผมแพ้ใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ถูกต้องนะครับ
ครับ
คนแพ้ต้องทำอะไรนะ
คนแพ้ต้องรับกรรม
คนแพ้ต้องใช่รับกรรมแล้วก็แก้ผ้าด้วยครับ
เฮ้ย
อ๋อไม่ใช่
โอเค
ไม่ดีไม่ดี
ก็แก้ผ้า
นะครับเดี๋ยวเราเชิญศิลปินที่รออยู่แล้วนะครับในห้องแต่งตัว
มาเลยเหรอเดี๋ยว
มาเลยไหม ยังไงครับ
ใจเย็นโอ้โหคนนี้นี่ฟิตจริงๆนะครับท่านผู้ชมครับกลับมาจากอเมริกานี่ไฟแรงมากๆ
อยากพูดคุยกับวงนี้เป็นการส่วนตัวอยู่แล้วพี่
เอาละฮะแต่ว่าตอนนี้ขอหนึ่งข่าวแล้วกัน
ครับ ยังไงครับ
นะครับกับรุ่นพี่ร็อกรุ่นใหญ่นะฮะพี่เสกโลโซนั่นเองนะฮะ
อ่า สุดๆคนนี้
กลับมาแล้วนะครับคราวนี้แล้วก็ถ่ายทำ MV กันไปแล้วด้วยนะครับกับเพลงไม่ยอมตัดใจนั่นเองฮะเดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศกันไหมฮะ
ครับ ไป รอคอยนะครับเก้าอี้เยอะอย่างนี้พี่
ครับ โอ้โห
เราต้อนรับแขกรับเชิญเราเลยไหม
เชิญเลยครับ
เชิญโนโลโก้เลยครับ
หายไปนานเลยนะครับต้องถามก่อนเป็นไงครับสบายดีไหมฮะตอนนี้
สบายดีครับผม
ครับสบายดีนะฮะงานเยอะไหมฮะ
ก็ หลังจากชุดที่แล้วก็ทัวร์กันอยู่ประมาณ พักหนึ่งครับ10 เดือนได้แล้วก็กลับมาทำชุดใหม่ Gravity อันนี้ครับครับ
ครับนี่นะฮะเดี๋ยววันนี้มานี่บรรยากาศสบายๆมากนะฮะ
ได้
อยากได้อะไรบอกน้องชายผมเลยนะฮะเพราะว่ามันแพ้เกมฮะ
ครับ อยากกินพิซซ่านะ
ชื่อ
สั่งได้เลยฮะ
สั่งได้เลย
พิซซ่าแล้วกันนะ
เมื่อกี้พี่โดมพูดพอดีกับอัลบั้ม Gravity
ครับผม
ต้องถามนิดนึงเลยพี่เป็นธรรมเนียมเลยว่าชื่ออัลบั้มนี่มันเกี่ยวข้องหรือว่ามายังไงหรือว่าคิดยังไงครับผม
ได้ Gravity ถ้าแปลตรงๆตัวก็คือแรงดึงดูด
ครับ
คือบางคนอาจจะไปมองถึงเรื่องของจักรวาลเรื่องของอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่ครับพวกเราตีความหมายจากความรู้สึกของมนุษย์เพราะเราเชื่อว่าแรงดึงดูดของมนุษย์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องความรัก ความรักที่ทำให้คนสองคนได้เจอกันดึงดูดมาเจอกันทำให้คนกับสิ่งที่เขารักเนี่ย เข้าหากัน
ใช่ว่าโลกเรามีแรงดึงดูดให้คนเหมือนกันมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โดย โลกเรา คนเหมือนกันต้องมาเจอกันด้วยความรักในสิ่งนั้น
ครับผม
ก็เลยกลายเป็น10เพลงซึ่งว่าด้วยเรื่องของความรัก
ความรักที่เรียกว่ามีแรงดึงดูดมาเจอกัน
ใช่ครับ
นะฮะ
แต่มันก็จะมีหลายๆด้านนะคือไม่ใช่ว่าแบบโอ้โหแบบ
อ่า
บางคนอาจจะฟังให้เดี๋ยวจะเลี่ยนหรือเปล่ามีแต่รักคือ
ให้ผมฟังแล้วหลากหลายมากสำหรับอัลบั้มนะเดี๋ยวเราคงได้คุยกันในเรื่องรายละเอียดนะครับแต่ว่ามาพูดถึงการทำงานกับโปรดิวเซอร์
ใช่ ได้ครับได้ ได้ ครับผม
ทีมใหม่ใช่ไหมครับบูลด็อกนะครับเป็นยังไงทำไมถึง
ครับผม ดูดอกครับ
ฮะ
ไว้วางใจโปรดิวเซอร์ทีมนี้หรือว่ามีวิธีเลือกยังไงครับ
คือ
ครับยังไงครับ
พอได้ร่วมงานแล้วต้องบอกแบบเทพครับทีมเทพทีมนี้แบบว่าทุกคนนี่เหมือนกับว่ามีหูทิพย์นะคือเวลาเราอัดเสียงอะไรไปเนี่ยมีเสียงแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบเราเผลอตีหลุดอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
คือแถวบ้านเล่นเรียกว่าเล่นหลุด
เล่นหลุดเล่นหลุดคือแบบว่า
คือได้ยินหมดเลย
คือเล่นหลุดแกจะไม่ปล่อยผ่าน
ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้ใหญ่ตีใหม่ตีใหม่ไม่ได้
ครับ
คือถ้าเกิดใครมองถึงรายละเอียดของดนตรีเนี่ยจะรู้เลยว่ามันละเอียดกว่า2ชุดที่ผ่านมาอยู่นะ
ใช่ซับซ้อนขึ้นวิ่ง
ลายเลยจะซับซ้อนขึ้นใช่แต่ว่า
ต้องลองไปฟังครับ
ไม่ได้ฟังแล้วแบบต้องฟังหลายๆรอบถึงเข้าใจอ่ะคือฟังรอบเดียวก็อาจจะร้องตามได้เก็ตได้รวมถึงเรื่องเนื้อหาซึ่ง
เดี๋ยว get เลย
ตรงนี้หญิงเขาก็มีส่วนคือผมว่าเราได้เปรียบในวงเราเนี่ยมีผู้หญิงนะ
ครับ
เราได้มุมมองของความรักแบบผู้หญิงด้วยนะ
อ๋อ
คือเราไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นด้านเดียวไง
ครับ
คือบางทีก็แชร์กันแบบเฮ้ยถ้าผู้หญิงโดนอย่างนี้รู้สึกไงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเช่นมีเพลงไหมครับที่มาจากพี่หญิงเนี่ย
ก็เวลาจะได้เพลงแต่ละเพลงนี้คือเราก็คุยกันก่อนว่าอยากได้เพลงแบบไหน
ครับ
อย่างก็จะมีอย่างเพลงเคว้งคว้าง ก็ตอนแรกได้ดนตรีมาได้เมโลดี้มาแล้วก็มาฟังกันโอ้โหเพลงนี้นี่
มันคลิก
เศร้ามากใช่แล้วเขาก็เคว้งคว้างก็ขึ้นมา
คือมันเหมือน
เป็นท่อนฮุกที่เด่นมากนะครับ
มันคลิกมาในหัวแล้วแบบ เคว้งคว้างเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเริ่มขึ้นมาจากคำนี้
แนวเพลงกันบ้างแนวเพลงก็อัลบั้มนี้จำกัดความอัลบั้มนี้ว่า Rocktronic Rocktronic เป็นยังไงครับ
ร็อก อิเล็กทรอนิกก็มาจากสองคำค่ะคือคำว่าร็อกกับอิเล็กทรอนิก
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหที่พี่คุยกันนานนะฮะเดี๋ยวแล้วพิซซ่าอยู่ไหน
ครับ
อันนี้ใส่ยาพิษมาหรือเปล่า
พี่โดม
ไม่แล้วแก้วทำไมแก้วไม่เท่ากันนะครับ
เช็ดโต๊ะด้วย
แล้วไปทำอีท่าไหนทำไม
เหมือนเสีย
โดนอย่างเงี้ย
แข่งเกมแพ้นะครับ
จริง
น้ำมาแล้วครับ
ขอบคุณมากครับผม
ไงครับเด็กผมนี่ดูแลดีไหม
ปั้นมาดีครับ
ปั้นมาดีนะฮะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่านะครับเรื่องเพลงนะครับก็ที่ผ่านมานะครับเราคงได้ยินเพลงกลัวอะไรนะฮะแล้วก็เพลงเธอเลือกคนไม่ผิด
คือเพลงนี้เปิดตัวที่ MRD
MRD เราไปดูด้วย
จริง
วันนั้นเราไปดูด้วยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราไปดู MV กันก่อนแต่ว่า NOLOGO ยังอยู่กับเราตลอดทั้งรายการนะฮะ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยนะครับเธอเลือกคนไม่ผิด NOLOGO ครับผม
ครับ
O I C O I C.
สนับสนุนโดย ดอกจัน 4969 เปลี่ยนเสียงรอสายบอกสไตล์คุณ
มาถึงช่วงของ Mobile Music Mania ครับ G Calling ดอกจัน 4969 ครับ เสียงรอสายบอกสไตล์บอกอารมณ์ครับ วันนี้พุทธมี 3 เพลงครับ เป็น 3 เพลงที่บอกว่าคนที่อกหักนี่ฟังแล้วจะเจ็บมากครับ เป็นฟังก์ชันช้ำเพราะรักนะครับ 3 เพลงที่เอามาฝากกันในวันนี้นะครับ เริ่มกันที่เพลงแรกเลยดีกว่านะครับ เป็นเพลงของพี่ๆวงโปเตโต้นะครับ กับทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ เพลงนี้เป็นเพลงเศร้าอีกหนึ่งเพลงเลยนะครับ คนเรานี่มีแผลอยู่ที่หัวใจอยู่แล้วนะฮะ บางครั้งนี่ถูกมีดกรีดลงไปลึกเข้าไปอีกยิ่งเป็นแผลหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
แค่หัวใจมันไม่เคยเจ็บขนาดนี้ ก็หัวใจมันไม่เคย เจ็บ
ส่วนเพลงที่2ครับเป็นเพลงของหนุ่มชินชินวุฒินะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าหัวใจไม่ใช่กระดาษนะครับ MV เท่มากนะครับ
ครับคุยกับ NOLOGO ต่อเลย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวเบรกนี้เราจะคุยถึงเรื่องของเพลงเคว้งคว้างกันบ้าง
ครับ
นะฮะเพราะว่าเพลงนี้นี่ดังมาก เรียกว่าเปิดวิทยุเนี่ยนะฮะทุกชั่วโมงได้ยินตลอด
และขึ้นชาร์ตด้วยนะครับ
ใช่
พอได้ครับพอได้
พูดถึงกระแสตอบรับที่ถูกขอกันมาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับคลื่นวิทยุต่างๆ ทั้งกรุงเทพต่างจังหวัดนะครับเป็นยังไงบ้างพี่โดม
ดีนะ ดีเลยล่ะดีเลยนะ
คือตอบรับดีนะครับ แต่ว่าชุดนี้พวกเราทั้งสี่คนเนี่ยมันพยายามไม่คาดหวังมากมาย
คือหวังที่ไรวืดทุกที
ใช่
ไม่หวัง
ชุดนี้
ไม่ชิล
ชิลมากกว่า
คือเราไม่ได้หวังนะพอมันมาก็ดีเนาะ
ก็รู้สึกดีใจมาก
จริงๆแล้วเพลงนี้เป็นภาคต่อจากเพลงกลัวด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
มันเป็นยังไงฮะมันเนื้อหามันเกี่ยวข้องกันยังไงฮะโดม
คือโยนเลยแล้วกันครับ
น่าจะเป็นในเรื่องของ sound มากกว่า อย่างที่มาก็เป็นโอ้โหเสียง synth เสียงอะไรเป็น
คือเหมือนกับเป็นเพลง Image ของอัลบั้มนี้ เป็นเพลงภาพเป็นเพลงที่อธิบายถึงความเป็น gravity อะไรแบบนี้
ครับผมวิธีคิดของวงนี้ยังไงครับ เอาอิเล็กทรอนิกส์มาใส่ก่อนหรือว่า
เพลงนี้มันขึ้นมาจากเปียโนเลยล่ะเพลงนี้มันเป็นเพลงเปียโน
คอร์ดแบบบลูส์อะไรมากกว่า
ฟังแล้วก็ลอยเคว้งคว้างจริงแบบลอยๆ
แล้วคือถ้าเกิดคอร์ดแบบบลูส์มากเกินคือเมโลดี้อะฮะถ้าเกิดมัน dark ลึกเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไร ฟังไม่ได้ไม่นานก็หมดคือนี้คือพอมันเริ่มกำลัง dark มันก็กลับมาแบบ
สว่าง
สว่างอะไรเงี้ยมันดึงไปดึงมาเป็นวิธีการซึ่งพอทำแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนกับอะไรที่มันไร้น้ำหนักอะนึกออกไหมเคว้งคว้าง
ใช่พูดถึงมิวสิกวิดีโอนิดนึงครับ
ก็ไม่ได้เน้นอะไรมากนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นเกี่ยวกับพวก
อารมณ์
อารมณ์ฮะแล้วก็เราจะมีเทคโนโลยีอันใหม่เป็นไฟ
นี่ต้อง present หน่อย
เป็นยังไงครับ เห็นเหมือนกัน
ไฟนั้นเจ๋งมากครับเจ๋งมาก คือจริงๆแล้วมันเป็น LED ครับ แต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบใหม่ แล้วก็มีซอฟต์แวร์ control มันอีกที
โอ้ยอย่างนั้นเลยนะครับ
ต้องมีคนมานั่งโปรแกรมกันเป็นเรื่องเป็นราว แต่แรกเราก็เห็นว่าเฮ้ยเจ๋งดีอยากจะซื้อกลับไปตั้งในคอนเสิร์ตเราบ้าง ก็รู้ว่าต้นละเกือบแสนเลยไม่ไหว
ครับเดี๋ยวเราจะได้เห็นใน MV คาราโอเกะ
ว่าต้นละแสนทำได้ขนาดไหนใช่ไหม
เกือบแสนใช่
ภาพเพิ่มจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้เดี๋ยวมี MV มาให้ดูก่อนใช่ไหมฮะ
ครับผมมิวสิกวิดีโอนี้นะครับเคว้งคว้าง NOLOGO ครับไปดูก่อนครับ
สวยจริงเดี๋ยวเพลงนี้ก็จะมีใน MVK ด้วยนะฮะ MV คาราโอเกะนั่นเองนะครับ
ครับผม
พูดถึง MV คาราโอเกะหน่อยแล้วกันเพราะพวกเราดูแล้วนี่สวยมากนะแต่ละเพลงนี่แบบสีสัน
มองไฟกัน
ไฟไฟเยอะครับวันนั้นใช่ก็จะมีไฟในรูปแบบต่างๆเมื่อกี้ที่เห็นในเคว้งคว้างก็เป็นหนึ่งในคาราโอเกะ
ครับ
อันนั้นเป็นรูปแบบแท่ง
เป็นแท่ง
มีเป็นเส้นด้วยนะ
เป็นเส้นด้วย
มีเป็นม้วน
เหมาะนะใครแบบจัดงานปาร์ตี้นี่ซื้อไปเปิดนะครับสำหรับ
ใช่
VCD คาราโอเกะวางแผงแล้วด้วย
สวยงาม
นะครับ
ใช่สวยงามร้องกันได้
ชอบไหมครับพี่สันติครับ
ชอบครับแต่ผมชอบDVD มากกว่าครับ คือ DVD ของเราจะเป็นแบบ limited edition ครับ
อ๋อ
จำนวนจำกัดด้วยครับ
ครับ
อ๋ออันนี้ตั้งใจจริงๆนะฮะ ยังไงก็ไปหากันดูแล้วกัน
ครับผม
จ้า
ครับส่วนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวไปดูพี่เต็ปพาไปดูคอนเสิร์ต The Star Wars กันครับ
เฮ้ยนี่ทำงานแล้วเหรอเนี่ย
ทำแล้วครับพี่
โอ้โห
สนับสนุนโดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300
OIC Report วันนี้นะครับ เต็ปอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ จะพามาดูบรรยากาศของ The Star Wars Concert ฮะ วันนี้นะครับ โอ้โห B นะครับ M นะครับ รุด The Star R The Star น้องแก้ม โอ้โห มากันหมดเลยนะฮะ ตอนนี้บรรยากาศคึกคักมากเลยทีเดียว เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลยครับ
ลำบากลำบากไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงไหนก็ดีกว่าปล่อยให้เธอไปจากฉัน จะไม่ขอมองไปที่ไหนอีกแล้วใจ ต่อให้คนเป็นร้อยเป็นพันแชร์กันไม่ได้ความรัก
ลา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  ลา
ลา ฉันคงต้องลาแล้วลาลาลาเธอไป มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา ฉันอยากทำตัวในเมืองฟ้า เวลามันรักไม่อายใคร แต่รู้น้ำตาไม่ช่วยอะไร ยังไงเธอคงต้องลา ต่างคนต่างไป ต่างคนก็รู้ว่าเราต่างกัน บอกได้แค่ รักเธอ ไม่มีหน่วยวัดได้หรอกความรักนี้
เกิดเหตุฉุกเฉิน เกิดเหตุฉุกเฉิน ขณะนี้ความทุกข์บุกเข้ามาในยานของเราแล้ว ขอให้เหล่าเดอะสตาร์เตรียมตัวกำจัดความทุกข์ให้หมดสิ้นโดยด่วน ย้ำโดยด่วน
มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรักแล้วเธอละเป็นจังหวะยังไงเพื่อดาวดวงนั้นแต่ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำได้ดีกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันร้อนถึงไม่กว่า แต่จะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศของคอนเสิร์ต The Star War Concert นั่นเองนะครับ ก็เรียกว่ามีซีนที่ประทับใจเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นการรวมรุ่น The Star ด้วยนะฮะ แล้วก็จบด้วยความประทับใจแฟนคลับต่างๆ นี่โหนี่นะฮะ ดูไปนะครับประทับใจนะครับสุดๆเลยนะฮะ สำหรับที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือคงเป็นเพลงที่ผมเขียนให้รุจนะครับ แล้วก็รุจได้เอาไปร้องในคอนเสิร์ตนี้ด้วยนะฮะประทับใจมากจริงๆนะครับ ยังไงก็ OIC จะนำภาพประทับใจอย่างนี้มาฝากกันอีกนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับเข้าสู่ OIC นะครับรู้เห็น trendy กับ VJ รุ่นใหม่ถ่ายทอดสดทุกวันทำการครับ
This is the funk bass your mom will appreciate.
OIC OIC
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับ NOLOGO นะครับยังไม่ไปไหนนะฮะแต่ว่าเบรกนี้นี่ต้องขอพูดถึงน้องชินชินวุฒิหน่อยแล้วกันนะฮะศิลปินร่วมค่ายดักบาร์นั่นเอง
อ๋อหล่อเล็ก แต่พี่โดมเนี่ยหล่อใหญ่ครับ เป็นศิลปินร่วมค่ายกันไงครับสำหรับเพลงที่พุทธเอามาฝากกันนะครับ เพลงนี้นี่อยู่ในอัลบั้ม Maybe I'm Bad ของชินนะครับ อยู่ track 11 ครับ กับเพลงของขวัญที่ว่างเปล่านะครับ เพลงนี้มีถึง 2 เวอร์ชันด้วยกันนะครับ เป็นเวอร์ชันธรรมดาแล้วก็เปียโนเวอร์ชันครับ แต่ว่าเวอร์ชันที่หยิบมาฝากกันวันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันเปียโนครับพี่เต็ป
ครับ
แสดงว่าทำออกมา 2 เวอร์ชันนี้มันต้องมีความพิเศษแน่ๆเลยใช่ไหมพี่
อ้าวเพลงนี้นะครับได้พี่นิ่มสีฟ้ามาแต่งเนื้อร้องด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ความหมายของเพลงนี้ดีมากคือชื่อเพลงของขวัญที่ว่างเปล่าเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเราได้ของขวัญมาแต่พอแกะของขวัญออกมา
แกะดูเลยใช่ไหมพี่
คือของขวัญว่างเปล่าเพราะว่าเธอมีคนนั้นอยู่แล้ว
แกะปุ๊บเจอเลย
เจอเลย
แปวเลยแปว
เลย
ไปลองฟังกันดูนะครับเพลงนี้
มาดูเลยครับ เป็นไงบ้างครับ น้องชินของเราเป็นไงบ้างครับ
เขาเป็นคนที่ cool นะฮะเป็นน้องที่ เจ๋งอะ ชอบอยู่ค่ายเดียวกันก็น่ารักนิสัยดี
นิสัยดีด้วยนะ
กลับมาที่ NOLOGO Gravity กันต่อนะครับสำหรับอัลบั้มนี้นี่แน่นอนว่า คือทุกคนต้องชอบแล้วก็รักอัลบั้มนี้มากใช่ไหมพี่ แต่ว่ารู้ว่ามีส่วนร่วมกับอัลบั้มนี้มากๆ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีเพลงในดวงใจที่แบบติดใจอยู่นิดนึงอ่ะอาจจะอัดยากแบบเฮ้ยหรือว่าชอบมากอะไรเงี้ยครับ อยากให้พูดแต่ละคนเลย
พี่สันติก่อนละกัน
สันติสันติครับ
ครับเพลงที่สันติชอบนะครับ ก็ track ที่ 7 นะครับ ชื่อว่าบุคคลแห่งปีนะฮะตอนที่ผมทำ demo นะครับก็ยังอิเล็กทรอนิกส์จัดๆนิดนึงก็ผมปรึกษาพี่ที่โปรดิวเซอร์ครับ เอ๊ะพี่แบบจัดไปหน่อยคือรู้สึกแบบรู้สึกว่าอิเล็กทรอนิกส์เอียนอิเล็กทรอนิกส์มากไป
เดี๋ยวเอียน
ไม่ค่อยเข้ากับ ร็อกทรอนิกส์ก็เลยผมว่า
เป็น
นิดนึง ลาตินอะไรบอสโนวาครับ
ของหญิงนี่เป็นเพลงที่มาที่ไปค่ะ ก็คืออย่างที่บอกว่าอัลบั้มนี้พูดถึงเรื่องความรัก แต่เพลงนี้ไม่ใช่ความรักแบบหนุ่มสาว เป็นความรักรักตัวเอง คือให้กำลังใจตัวเอง คือบอกตัวเองว่า ไม่ว่าเราเนี่ยจะเป็นใครมาจากไหนมีที่มายังไง ไม่สำคัญแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือที่ที่เรากำลังจะไปนะคะ
ก็คงเป็นเพลงเวลาไม่มีความหมายอีกต่อไป
ครับผม
ชื่อยาวสุด
เพลงนี้ผมชอบ
จริงเหรอฟังแล้ว
ครับฟังแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็เป็นความรักที่แบบว่า เวลามันไม่มีความหมายต่อไปแล้ว
จะร้องไห้นะครับจะร้องไห้
ชอบเพลงนี้จริงๆอัลบั้มนี้ชอบเคว้งคว้างแล้วก็เพลงนี้
เวลาไม่มีขอบคุณมากครับ
เป็นยังไงครับพี่โดม
ก็คือ
เนื้อหาเพลงนี้ครับ
ก็คงอย่างที่น้องพุทธก็พูดก็คือ เหมือนกับว่าคนเราบางทีพอเลิกกันมาแล้วนะฮะมันก็ช่วงแรกๆอาจจะยังมีอะไรที่มันแบบรู้สึกกันไม่ดี แต่ว่าเราห่างกันไปนานๆเนี่ยมันนึกถึงเรื่องดีๆ เราเคยทำแบบนี้ด้วยกัน เราเคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกัน มันก็เหมือนแบบอยากจะเก็บตรงนั้นไว้อะหยุดมันไว้ละทุกอย่างไม่มีความหมายละอยู่ในใจตรงนั้นก็พอ
พี่ใหญ่ครับ
ก็ชื่อเพลงทำเรื่องรักให้เป็นเรื่องง่ายครับ ก็อย่างที่บอกว่าเพลงแต่ละเพลงนี่ส่วนใหญ่เราจะเอาแบบเรื่องจริงมาแต่ง ช่ <laughs> วงที่เราทำเพลงเศรษฐกิจโลกกำลังแย่มาก ทุกคนเหมือนกับว่า ใช้จ่ายต้องรัดเข็มขัด
ปัญหาเรื่องบ้านเมืองของเรา
ใช่แล้วบ้านเมืองเราก็ไม่ค่อยดีแต่ว่ารู้สึกว่าขอสักเรื่องนะขอเรื่องรักเนี่ยที่ทำให้มันง่ายๆหน่อยได้ไหมไม่ต้องคิดมาก
อย่างมันยากแล้วอ่ะชีวิตก็ยากไปหมดแล้ว
จะเหนื่อยอีกเรื่องหนึ่งทำไมอะไรเงี้ย
คือจะบอกว่าถ้าไปฟังอัลบั้มนี้อยากให้ฟังของจริงเพื่อ sound ที่จริงๆเพราะว่าอัลบั้มนี้เขาเน้น sound กันมากๆนะครับ
ใช่ครับแล้วก็นี่เลยที่อย่างที่บอกนะครับตั้งใจมากๆแม้แต่ป๊อกแป๊กนี่ก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมซื้อของจริงนะจ๊ะอย่าไปซื้อของปลอมเลยไม่ดี
ใช่แล้ว
นะครับสุดท้ายเดี๋ยวให้โนโลโก้นะครับฝากอะไรท่านผู้ชมหน่อยนะครับ
ครับผม
พวกเราเชื่อว่าเราคงทำให้ทุกคนชอบ10เพลงไม่ได้หรอกซื้อมาถ้าชอบได้คงจะดีนะฮะแต่อย่างน้อยผมว่าต้องมีสักเพลงที่โดนใครทุกคนแน่นอน
นะฮะไปซื้อกันมาฟังก็แล้วกันนะครับน้องพุทธครับตอนนี้ในเมื่อเป็นผู้แพ้แล้วทำงานไปเอาของที่ระลึกมาให้แขกรับเชิญไปเลย
ผมชนะนะครับ
โอ้
โห
นี่เลยตุ๊กตา limited edition ครับ
มอบให้ทุกคนเลยนะฮะโนโลโก้นะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยนะครับ และกระซอยเอ็กซ์ต้า300ครับผม
มายาสีฟันซิสเตมา2รสชาติล่าสุดครับ Strawberry Banana และ Happy Berry ครับ
ครับผมขอบคุณ www.gmember.com ครับ
ครับวันนี้พวกเราทั้งหมดและโนโลโก้นะครับลาไปก่อนแล้วนะครับวันพุธหน้าติดตามกับรูปแบบของรายการสดนะจ๊ะ
สดแน่นอน
สดแน่นอน
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เคว้งคว้างล่องลอยสุดคืนที่ไม่มีที่